สวัสดีค่ะ Angie นะคะ วันนี้ Angie ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การทำพาสปอร์ตนะคะ เล่มใหม่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาสำหรับเพื่อนๆที่อาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็ยังไม่เคยไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่เนาะที่สถานทูตไทยในอเมริกานะคะ ครั้งนี้ Angie ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะคะ ที่ไปทำพาสปอร์ตเล่มใหม่ ปีนี้ก็โชคดีหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาเพิ่งประกาศว่าสามารถเลือกทำแบบ 10 ปีได้นะคะ Angie ก็เลือกทำเป็นแบบ 10 ปีเนาะวันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์ขั้นตอนการทำพาสปอร์ตนะคะ ขั้นตอนหลักๆในการทำพาสปอร์ตไทยที่อเมริกานะคะ ก็คือ 1. นัดหมายออนไลน์ 2. เดินทางไปทำพาสปอร์ตด้วยตัวเราเอง ขั้นตอนที่ 3 ถ้าพาสปอร์ตเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถไปรับเองที่สถานทูต หรือว่าถ้าไม่สะดวกก็สามารถให้ทางสถานทูตนะคะ ส่งทางไปรษณีย์มาที่บ้านเราได้นะคะมาพูดถึงขั้นตอนแรกก็คือการนัดหมายออนไลน์นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยไม่แน่ใจว่าสามารถ walk in ได้หรือเปล่านะคะ แล้วก็จะมีบริการกงสุลสัญจรด้วยนะคะ ที่ทางกงสุลเนี่ยเขาจัดทำเป็นบริการเคลื่อนที่นะคะ เขาก็จะมีแจ้งเป็นกำหนดการมานะคะว่าวันที่เท่าไหร่เท่าไหร่เขาจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ แต่ว่าพอมีโควิดมาเนี่ยก็ไม่ได้มีการ walk in แล้วก็กงสุลสัญจรก็ไม่มีนะคะ ก็จะมีแค่ให้นัดหมายออนไลน์อย่างเดียว ถ้าใครไม่ได้นัดหมายออนไลน์ไปก่อนเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะเข้าไปทำพาสปอร์ตได้หรือเปล่านะคะ ในการนัดหมายออนไลน์นะคะ เราก็ต้องเช็คดูก่อนว่ารัฐที่เราอยู่นะคะ สามารถเข้าไปทำได้ที่สถานกงสุลของรัฐไหนนะคะ อย่างของ Angie อยู่เวอร์จิเนีย สามารถเข้าไปทำที่สถานทูตที่รัฐวอชิงตันดีซีนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเราสามารถไปทำได้ที่นี่ที่เดียวนะคะ สมมุติเราอาจจะไปเที่ยวหาเพื่อนไปหาพ่อแม่ที่รัฐอื่น แล้วก็ที่รัฐนั้นเขามีสถานทูตไทย เราก็นัดหมายไปทำที่นั่นก็ได้นะคะ ในการนัดหมายออนไลน์นะคะ อาจจะยากนิดนึงเพราะว่ามันคิวเต็มตลอดเลยนะคะ ต้องพยายามคอยเข้าไปเช็คทุกวันนะคะ เข้าไปจิ้มจิ้มดูช่วงเวลาที่ว่างนะคะ ในแต่ละวันเนาะ บางทีมันอาจจะขึ้นว่าเต็มแล้วก็จริงนะคะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะมีคนที่ยกเลิกแล้วก็มีช่วงเวลานั้นว่างให้เรากดพอดีนะคะ ก็พยายามเข้าไปดูในเว็บไซต์บ่อยๆนะคะ จะได้วันนัดเนาะพอนัดหมายเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางสถานทูตเขาก็จะมีอีเมลมาให้เราเป็นอีเมลยืนยันนะคะ วันเวลาที่เรานัดหมายเข้าไปทำพาสปอร์ตและในอีเมลนะคะเขาก็จะมีแจ้งด้วยเอกสารที่เราต้องเตรียมไปนะคะ มีอะไรบ้าง จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาพาสปอร์ตเล่มเดิมนะคะแล้วก็จะมีแบบฟอร์มออนไลน์ที่เขาส่งมาให้เรากรอกเนาะก็กรอกตัวนั้นแล้วก็ปริ้นออกไปด้วยนะคะ ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายเนาะเราต้องจ่ายเป็น money order นะคะ หรือว่าเป็น cashier check ของ Angie 10 ปีก็ 55 เหรียญดอลลาร์นะคะ หรือว่าถ้าใครจะทำ5 ปีนะคะ ไม่แน่ใจว่า 30 หรือ 35 ดอลลาร์นะคะ แล้วก็เตรียมเป็นเงินสดไปนะคะ ค่า ไปรษณีย์เนาะที่เขาจะส่งเล่มพาสปอร์ตมาให้เรา เมืองที่แองจี้อยู่นะคะและในรัฐเวอร์จิเนียมันก็ค่อนข้างไกลจาก DC เหมือนกัน ขับรถประมาณ 4 ชั่วโมง ไม่สะดวกไปรับเองเนาะก็เลยจ่ายตังค่าไปรษณีย์ให้เขาส่งมาที่บ้าน เตรียมเป็นเงินสดไปนะคะ 26 เหรียญ 35 เซนต์นะคะ มาถึงขั้นตอนที่ 2 ก็คือการเข้าไปทำพาสปอร์ตด้วยตัวเราเองแองจี้ก็ขับรถไปจากเวอร์จิเนียนะคะ 4 ชั่วโมงเนาะแล้วก็ไปพักโรงแรม มีนัดวันศุกร์เนาะก็ไปถึงวันพฤหัสตอนเย็นก็เผื่อๆไว้นะคะ เพราะว่ากลัวไม่ทันเนาะกลัวจะรถติดหรือว่ามีอะไรที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ ก็เลยไปวันพฤหัสตอนเย็นตื่นเช้ามาก็จะได้ไปสถานทูตเลยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปแองจี้จะใส่รีวิวโรงแรมที่แองจี้ไปพักให้ด้วยนะคะ สถานทูตไทยที่ DC นะคะ เราสามารถเข้าไปได้คนเดียวนะคะ สมมุติว่าแฟนหรือว่าเพื่อนพาเราไป แต่เขาไม่ได้มีธุระไม่ได้มีอะไรที่จะต้องเข้าไปทำในสถานทูตนะคะ ไม่สามารถเข้าได้เนาะมีแค่เรานะคะที่สามารถเข้าไปได้เพราะว่าเรานัดหมายกับทางสถานทูตไว้เนาะแล้วก็ไม่มีที่จอดรถนะคะ เดินไปหรือว่าจะเรียกลิฟต์ไปส่งจะสะดวกกว่านะคะ สะดวกกว่าเอารถไปเองเนาะพอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็จะให้กดกริ่งเรียกแล้วเขาก็จะถามว่าได้นัดหมายไว้ไหมเราก็ตอบชื่อเขาไปเนาะเข้าไปด้านในนะคะ ก็มีเอกสารให้กรอก1แผ่นนะคะ เป็นเอกสารเหมือนที่ฟอร์มออนไลน์ที่เขาส่งให้เรานั่นแหละนะคะ ก็เป็นข้อมูลเดียวกัน ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมเขาให้กรอกเป็น paper อีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราก็ปริ้นมาให้เขาแล้วเนาะพอกรอกเอกสารเสร็จนะคะเขาก็จะขอเอกสารทั้งหมดที่เราเตรียมไปนะคะ จะมีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาพาสปอร์ตเล่มเดิม money order เงินสดค่าไปรษณีย์นะคะ ในกรณีที่ไม่ได้รับเองเนาะแล้วเราก็ต้องยื่นพาสปอร์ตตัวจริงนะคะ ที่หมดอายุแล้วเนาะแล้วก็บัตรประชาชนตัวจริง ยื่นให้เจ้าหน้าที่เขาไปนะคะเขาก็จัดการเอกสารอะไรให้เราเรียบร้อย เราก็แค่นั่งรอเข้าไปถ่ายรูปนะคะ สักพักเจ้าหน้าที่เขาก็จะมาเรียกเราเข้าไปถ่ายรูป ก็จะมีพิมพ์ลายนิ้วมือ มีลายเซ็นแล้วก็ให้ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแค่นั้นนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็แจ้งว่ารอประมาณ 4-6 สัปดาห์นะคะ ก็จะได้เล่มพาสปอร์ตส่งมาถึงที่บ้านเรา ซึ่งขั้นตอนของเขาเนี่ยก็คือเขาจะเอาข้อมูลแล้วก็เอกสารของเราทั้งหมดเนี่ยส่งไปที่ไทย ให้ที่ไทยออกหนังสือเดินทางมาให้เราแล้วก็ส่งกลับมาที่อเมริกาอีกทีหนึ่งก็เลยค่อนข้างนานนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยแองจี้ plan ไว้ว่าถ้าพาสปอร์ตมันเหลือน้อยกว่า 1 ปีเนาะเรากลับไปเยี่ยมครอบครัวที่ไทยก็จะทำที่ไทยเลยเพราะว่ามันได้เร็วดีนะคะ ก็คือทำวันเดียวได้เลยจ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะคะ หรือว่าถ้าเราทำแบบธรรมดามันก็ยังได้ถือว่าได้เร็วอยู่นะคะ ถ้าทำในกรุงเทพเนาะตอนที่แองจี้ทำนะประมาณ 2 วันก็ได้แล้วนะคะ แบบธรรมดานะไม่ได้ทำแบบด่วนพิเศษนะคะ ตอนแรกก็ plan ไว้ว่าจะกลับไทยปี 2020 นะคะ ถ้ากลับไทยตอนที่เรา plan ไว้เนี่ยมันพาสปอร์ตมันก็เหลือประมาณ 6-7 เดือนแองจี้ plan ไว้ว่าจะยกเลิกพาสปอร์ตเล่มเก่าไปเลย แล้วก็ทำเล่มใหม่ในตอนที่เราอยู่ไทยนะคะ แต่มันก็เกิดสถานการณ์โควิดขึ้นมานะคะ ก็เลยไม่ได้กลับไทยเนาะปี 2020 คือปีที่แล้วนะคะ ก็เลยต้องทำพาสปอร์ตที่อเมริกานะคะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะที่ ในตอนที่เรากรอกในการนัดหมาย มันจะมีคำถามว่าพาสปอร์ตเราหมดอายุเกิน 1 ปีหรือยังส่วนของ Angie เองยังไม่ถึง 1 ปีนะคะ ก็เลยถามเจ้าหน้าที่เขามาว่าถ้ามันเกิน 1 ปีหมดอายุเกิน 1 ปีแล้วเนี่ยคือเราจ่ายค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เจ้าหน้าที่เขาก็บอกว่าไม่ได้มีค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าแค่เหมือนกรอกเอกสารเพิ่มเติมนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่ได้มีค่าธรรมเนียมอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าได้เล่มพาสปอร์ตมาแล้วนะคะ เดี๋ยว Angie เอามาให้ดูเนาะเพราะว่าเป็นพาสปอร์ต 10 ปีเล่มแรกของ Angie เหมือนกันที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแค่แบบ 5 ปีเนาะอันนี้จะเป็นเล่ม 10 ปีเล่มแรกของ Angie นะคะ เดี๋ยวจะเอามาโชว์ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะสำหรับใครที่มีนัดกับสถานทูตไทยที่วอชิงตันดีซีนะคะ Angie ก็มีรีวิวโรงแรมที่ Angie ไปพักนะคะ ซึ่งเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกเหมือนกันนะ เพราะว่า Angie สามารถเดินไปได้เลยนะคะ เดินไปได้จากโรงแรม ถ้าเราเดินเนาะก็ประมาณ 10-15 นาทีประมาณนี้นะคะ หรือว่าถ้าใครไม่อยากเดินเนาะก็เรียกลิฟต์ไปได้นะคะ ประมาณ 5 นาทีเนาะจากโรงแรมไปถึงสถานทูตนะคะ
โรงแรมที่ Angie ไปพักนะคะ ก็คือโรงแรม Washington Hilton นะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวโชว์ห้องให้ดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะตรงนี้จะเป็นวิวจากที่หน้าต่างโรงแรมนะคะ กระจกแอบสกปรกนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ห้องน้ำถือว่าใช้ได้เลยนะคะ และที่นี่เขายังมีสระว่ายน้ำให้บริการด้วยนะคะ แล้วก็จะมีฟิตเนสเนาะ ส่วนอันนี้เป็นทางเดินไปสถานทูตนะคะ เดินชิลๆได้เลยไม่น่ากลัวเดินมาเรื่อยๆประมาณ 10-15 นาทีจากโรงแรมนะคะ ก็จะถึงสถานทูตไทยฝ่ายกงสุลค่ะ
Angie ก็มีอีกช่องหนึ่งนะคะทำเป็น vlog ตอนที่ไป DC เนาะก็คือเป็น vlog แบบไปเที่ยวใน DC ด้วยนะคะทำไว้อีกในช่องหนึ่งนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวใส่ลิงก์ไว้ให้เนาะยังไงฝากกดติดตามทั้ง2ช่องของ Angie ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากให้แชร์อะไรเกี่ยวกับประสบการณ์ชีวิตในอเมริกานะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะคะ ถ้าใครอยากติดตาม Angie ในช่องทางอื่นๆนะคะ ก็จะมี Facebook Page นะคะ Simply Angie แล้วก็จะมี Instagram นะคะ AngieHuber_ นะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย